นักดับเพลิงรวมพลังช่วยลูกเหมียวติดถังน้ำอัดลม ทีมดับเพลิงท้องถิ่นในเขตกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า พบเห็นลูกแมวตัวหนึ่ง ติดอยู่ในถังอัดลมขนาดใหญ่ออกมาไม่ได้ โผล่พ้นได้เพียงหัวออกมา ชวนให้น่าเวทนา จึงพร้อมด้วยทีมงานเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ หลังจากนั้นปฏิบัติการช่วยชีวิตน้องเหมียวจึงได้เริ่มต้นขึ้น อิโกสุมาโน หัวหน้าสำนักงานดับเพลิงจาการ์ตาตะวันตกกล่าวว่า ได้รับแจ้งเหตุจากชายน้ำใจงามคนหนึ่งว่า พบลูกแมวติดอยู่ในถังอัดลม ชายคนนี้บอกว่าเขาอยากจะช่วยด้วยตัวเอง แต่กลัวว่าจะทำให้แมวได้รับบาดเจ็บ เลยขอแรงทีมดับเพลิงให้มาช่วยแทน ทีมงานจึงตัดสินใจตัดถังแง้มออกมา ให้แมวมีอากาศหายใจมากขึ้น ก่อนจะค่อยๆใช้เครื่องมือตัดไปทางตรงบริเวณคอถัง โดยเอาช้อนสอดเข้าไปเพื่อรองตัวใบมีด ไม่ให้โดนคอแมว ใช้เวลาอยู่ราวประมาณ สามสิบ นาที ในที่สุดทีมดับเพลิงก็สามารถช่วยเจ้าแมวซนออกมาได้สำเร็จ เรื่องนี้ได้ลงเอยที่ว่าชายคนที่แจ้งเรื่องดังกล่าว ได้ตัดสินใจขอรับเจ้าแมวตัวนี้ไปเลี้ยงแทนแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าแมวเหมียวด้วยนะคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ